สวัสดีครับทุกคน เราอยู่กับช่องน้องปลื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ใน map ลาวารันนะครับ อ่ะ เริ่มเลย ว่าแต่มันมีอะไรเหรอ ลาวารัน ทำไมเราต้องรันด้วย ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนี่ อ๋อ ลาวามันสูงขึ้น สวยแล้ว ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยผมด้วย ไม่ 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 ตอนแรกเราไม่รีบไปอ่ะ ถ้าเกิดเราไม่รีบไปเดี๋ยวเราก็ไม่ สูง สูงขนาดนี้แล้ว เย้ย ปั๊บ ปั๊บ วับ วับ เย้ เออ เฮ้ย รีบไปเลย มันสูงมากเลย เอ้ย เอ้ย ทุกคน แพ้อีกแล้ว สว่างไปหรือเปล่า สว่างไปไหมอะทุกคน เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ดี เงาแบบนี้ก็ไม่ได้ โอ้ ปิดเถอะ เฮ้ย รีบไปเลย อะไรอะ มองไม่ค่อยเห็น อ๋อ นี่ เฮ้ย มองเห็น มองเห็นอยู่บ้าง ฮึบ ฮึบ ขึ้นไปเลย เอ้า มันลงทำไมเนี่ย ทำไมมันลง มันสูงอ่ะ เพื่อน สู้ๆ เพื่อนชู้ชู้เพื่อนจู้จู้เพื่อนจู้จู้เพื่อนเพื่อนเพื่อนชู้ชู้เพื่อนชู้ชู้เพื่อนชู้ชู้ว่าแต่ มีคนเล่นแบบนี้สองคนนั่นก็คือผมกับเพื่อนไอดีดีไอดีดีไอดีดีอะไรสักอย่าง อ๋อนี่แหละ ถ้าต้องห้ามถูกเลือก โอเค วิ่ง run เฮ้ย ย่า เฮ้ย เฮ้ย อึ๊บ วับ เอ้า ตก ทำไงดี ทำไงดี โอ้ดีนะ ยังไม่ขึ้นมา เอ้า เอ้า ตายแล้วตายเลย โอ้ย พี่ปื้ม ไม่เป็นไรนะครับ พี่ปื้มก็เล่นคนใหม่ๆ โอ้เพื่อนนี่เซียนมากเลย สอง คนอื่นไม่มีละ ปิด เพื่อน ต่อไปเอาอะไรดี ต่อไปอะไร ที่เลือก เพื่อนเอานี้ดิ เอ้า เมดิโอ เมดิโอ อ่ะถูกหรือเปล่า นี่ ไป อู้ ออบบี้ ปั๊บ ปั๊บ เว้ย มาแล้ว เฮ้ย โอ้โหโอ้โห ทุกคน ลาวามันขึ้นมาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ ผมชอบมักตายเนาะ คืออันเนี้ยทุกคนก็ไม่ได้ยินหรอก เพราะว่ามันอยู่นอก คือไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่านะ เสียงฟ้าร้องอ่ะ ผมกลัวเสียงฟ้าร้องมากๆเลยนะครับทุกคน <laughs> เสียงฟ้าร้องตอนไหนต้องเตรียมไฟไว้ตลอด ช่วงนี้ผมชอบพูดเรื่องไฟ เอาอะไรดีอะเพื่อน เอ้า Little Forest โอเค Forest แปลว่าป่านะครับ ด่านป่า ไป ไปเลย วู้ วู้ เดินไปเลยใช่ไหมเนี่ย ฮึบ โอ้ นี่ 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 ขึ้นไป รับเงิน เฮ้ย เพื่อนรอด้วยดิ เฮ้ย ฮึบ ปั๊บ ปั๊บ โอ้ ฮึบ ปั๊บ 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 ยืบ ปั๊บ เดี๋ยว โอเคกระโดดขึ้นไป นี่หือเฮ้ย ตกเฉยตกเฉย ความรู้สึกเหมือนมันขึ้นมาแล้ว ว้า ไม่นะไม่นะ โอ้ว้า ไม่ไม่ไม่ เอาดีเนาะเพื่อนเฮ้ยมี3คนแล้วเย้ โอ้ตอนแรกคือคนน้อยมากเลย ทุกคนเลือกอันเนี้ยผมก็เลือกตามน่ะ แต่ด่านนี้ เป้ง รอด้วยดิเพื่อน เอาเฮ้ยเดี๋ยวไปผิดทาง เมื่อกี้ไปเอาตังค์ มาครับมา เฮ้ยเสียว โอเค เฮ้ย ให้เปิดอ่ะ เปิดเย้เย้เย้ อะไรกันเนี่ยเอาเพื่อนเพื่อนก็ตายเหมือนกันเหรอ ทุกคนฝนตก ฝนตกแรงมากครับ ฝนตกหนักมากเลย ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินหรือเปล่าแต่สิ่งที่ผมได้ยินคือฝนตกหนักมาก ตอนเนี้ย เว้ย ฮึบ ฮึบเดี๋ยวนะ ฮึบฮึบนี่ขึ้นมา แล้วก็ ไปเหรอ โอ้ ทุกคน ช่วยเราด้วย แล้วก็เอ้ยอุ้ยตกได้ไงเนี่ยต้องไปเริ่มใหม่หมดเลย ว่าแต่ลาวามัน ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นเอ้ยขึ้นอันไหนก่อนก็ได้ อะไรเนี่ย โอเคทุกคนชอบคลิปนี้กันไหมครับเดี๋ยวใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง น้องปลื้มฟิวเจอร์ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย เฮ้ยฝนตกหนักมากเลย